บทนี้ผมจะสอนวิธีการเก็บรายละเอียดโมเดลงานสถาปัตย์นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกเนี่ยจะเป็นบริเวณขอบพื้นนะครับ แล้วก็ผนังฉาบที่ไม่ลงมาถึงพื้นดินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป จัดการกัน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำในส่วนที่เป็น ผนังก่อน เราก็เลือกในส่วนของผนังนะครับที่ยังไม่ลงถึงพื้นดิน ตัวนี้ เราจะไปแก้ค่า base offset นะครับ เป็น ระดับดินถมก็ได้ หรือเราจะเซตที่ระดับพื้นชั้นหนึ่งแล้วลบห้าร้อยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเรา ในส่วนของขอบผนังเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนที่เป็น ขอบพื้น เดี๋ยวเราก็ไล่ตั้งแต่พื้นที่ซักล้างนะครับ ไล่จนไปถึงหน้าบ้านเลย ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการสร้างผนังขึ้นมานะครับ ก็จะใช้คำสั่ง wall โดยเราจะสร้างที่ ระดับพื้นชั้นหนึ่ง เราจะเซตผนังนะครับ โดยผมจะใช้เป็น ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เซตระดับ base constraint นะครับ เราจะเซตที่ระดับพื้นชั้นหนึ่ง ลบห้าร้อย ส่วนระดับ unconnected ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเซตไว้ที่ สอง เมตรก่อนนะครับ เซตให้สูงๆไปก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราลากเนี่ย มันจะได้แสดงในแปลนตัวนี้ และเดี๋ยวเราไปจัดระยะกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เป็น location line เนี่ย เดี๋ยวผมจะเซตเป็น finishing face exterior แล้วก็ทำการลากได้เลยนะครับ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเนี่ย เราก็ มาที่ สาม ดี View นะครับ อาจจะใช้ลูกศรตัวนี้ก็ได้ดันลงมา อ่ะให้มันล็อกกับจุดที่เราต้องการจะวาง แล้วเราก็มาดูค่าในนี้นะครับ สามร้อย อ่ะตอนนี้เราก็เซตค่าไป สามร้อย ตัวนี้ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เซตค่าตรงนี้ที่ หนึ่งร้อย ส่วนผนังด้านนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการ edit profile นะครับ เพื่อให้มันเป็นรูปทรงขั้นบันได ก็กดที่ edit profile ใช้ pick line ประมาณนี้ แล้วก็กด finish ครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของขอบพื้นและขอบผนังภายนอกเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเก็บรายละเอียดภายในอาคารกัน โดยเราจะเริ่มที่ ผนังที่ห้องนอนตรงนี้นะครับ เราจะใช้ section box ช่วย ก็คลิกที่ section box ในมุมมองสามมิติ จากนั้นเนี่ยดัน section box เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นผนังภายนอกนะครับที่ทะลุหลังคาขึ้นมาเดี๋ยวเราก็เช็คค่าระดับของผนังภายในโดยการคลิกที่ผนังภายใน ดูค่าระดับนะครับ ตัวนี้ก็เซตเป็นลบสี่ร้อย ก็จะเป็นระดับเดียวกัน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นผนังข้างบันไดนะครับ แล้วก็จะเป็นผนังบริเวณคานเหนือบันไดนะครับ ในส่วนของผนังข้างบันไดบริเวณนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเซตค่า top offset ตัวนี้เป็นลบห้าสิบ ก็จะขึ้นไปชนกับผนังอีกผืนหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง join ในการเชื่อมผนังให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะทำการสร้างผนังบริเวณนี้โดยใช้คำสั่ง wall จะทำคล้ายๆกับขอบพื้นที่เราได้เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ ก็มาที่ระดับพื้นชั้นสอง บริเวณนี้ เราก็ใช้คำสั่ง architecture wall นะครับ ใช้ wall ชนิดนี้ แล้วก็เซตระดับพื้นชั้นสองเนี่ยเป็นลบห้าห้าศูนย์ ในส่วนของ unconnected นะครับ เซตไปที่ ห้าร้อย ค่า location line finish face exterior นะครับ แล้วก็เริ่มลากจากจุดนี้ กด space bar นะครับ เป็นการ flip ด้านให้เข้าไปอยู่ด้านใน มาชนจุดนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย นำ section box มาด้านนี้ ก็จะมีข้างบันไดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับด้านข้างนะครับ เราจะเซตเป็นลบห้าสิบ แล้วก็ใช้คำสั่ง join ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของพื้นนะครับที่เชื่อมระหว่างห้อง สังเกตว่าตอนเราสร้างพื้นเนี่ย เราจะสร้างเป็นขอบเขตภายในห้องนะครับ มันก็จะเหลือบริเวณที่เป็นประตูที่จะโดนเจาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีพื้นนะครับ จะเป็นพื้นผิวของผนัง เราจะต้องทำการแก้ไขขอบเขตของพื้นนะครับ โดยให้ขอบเขตของพื้นเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ประตูนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะใช้เป็นพื้นภายนอก แล้วก็กด edit boundary นะครับ แล้วก็สร้างขอบเขตของพื้นที่อยู่ใต้ประตูขอบเขตก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นกด finish กด no นะครับ แล้วเราก็ต้องทำการเชื่อมตัวพื้นกับผนังเนี่ยเข้าหากันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้จอยเนี่ย มันก็จะยังเป็นลักษณะที่มันเหลื่อมกันอยู่ เราก็จะใช้คำสั่ง join คลิกที่พื้นนะครับ แล้วก็คลิกที่ผนัง มันก็จะเป็นผืนเดียวกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ทำต่อให้ครบนะครับ ทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บรายละเอียดโมเดลงานสถาปัตย์แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ